คาราเต้ขั้นซุปเปอร์ไซย่าสอยแขนงอื่นน็อกไปซะ
สุดยอดนักคาราเต้ครับจัดการกับแขนงอื่นได้อย่างหมดจด คาราเต้แบ่งออกเป็นหลายสายครับบ้างก็เป็นคาราเต้เคียวคุชินบ้างก็เป็นคาราเต้โดและอีกหลายสายบางสายมันก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะว่ามีสายนี้ด้วยเหรอแล้วมันร้ายกาจมากน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้อย่างสุดยอด
เริ่มต้นครับ นี่ ดูนักคาราเต้คนนี้สักก่อน นี่วางไป การถีบ การใช้คาราเต้ดูแล้วเหมือนคล้ายๆกับเคียวคุชินนะครับ โอ้โห สาวเสื้อดำคนนี้นี่ครับโอ้โหแบ็คใส่หน้าเลยอะ โอ้ ดุดันเหลือเกินใครจะ เอาเขาไป เป็นแฟนเนี่ย ต้องทำตัวดีๆนะเพราะว่าผมดูแล้วโอ้โหนี่คือคาราเต้คนต่อไป อืม อืมอืม นักคาราเต้คนนี้ ดู อีกช็อตหนึ่ง ร้ายนะร้ายนะ ดี ดี การเข้าของเขาเนี่ยสเต็ปเท้าตลอดเวลานะครับ สเต็ป สังเกตดูยืนด้วยปลายเท้าแล้วก็กระโดดกระโดดนะครับเป็นสเต็ป แล้วก็เข้าเตะระยะไกลได้ น่าจะเป็นคล้ายๆเทควันโดนะครับเทควันโดสามารถที่จะเตะระยะไกลได้อ่ะดูคาราเต้แขนงต่อไปครับ ใครอ่านออกก็อ่านเอาเองนะเพราะว่าบางแขนงผมก็ไม่รู้จักครับเพราะว่า คาราเต้มีแยกย่อยเยอะมากครับโอ้โหเข้าเร็วครับต่อยปัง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  ดูคนนี้เคียวคุชินครับ คาราเต้เคียวคุชิน โอ้ย swing kick ในภาษาคาราเต้ไม่รู้ว่าแต่ละท่าใช้ชื่อว่าอะไรนะครับเสริมกันได้นะ แต่ผมจะพูดในภาษาเทควันโดแล้วกันเพราะว่าผมหมกมุ่นอยู่ในยิมเทควันโดแต่ว่าไม่เคยเข้าไปอยู่ในยิมคาราเต้นะ เพราะฉะนั้น แลกเปลี่ยนกัน ปัง สายเคียวคุชินครับ สายเคียวคุชินจะแข็งแรงครับอันนี้ โอเคนโปคาราเต้เหรอ ลองดูดิว่าเป็นยังไง อู้ ถีบ side kick front kick เตะไป เบิ้งเบิ้งกระโดดสลับ อุ้ย swing kick เคนโปคาราเต้นี่ น่าสนใจนะอุ้ย back kick อู้ ปึ้งปึ้ง ปึ้ง front kick โอ้ย ท่าหมุนเยอะมากจริงโอ้โห hook kick คู่ต่อสู้ไม่กล้าเข้าแล้วแหละดูแล้วโอ้โหดูดิเลือดเต็มจมูกแล้วจะเคนโปคาราเต้เหรอ อุ้ยสวิงถีบ ใส่คิกไป โอ้คนนี้ร้ายจริงดูคนต่อไปครับ อะไรเนี่ย คาราเต้แขนงไหนเนี่ย เสริมกันดิ ดูดิว่ามันร้ายแค่ไหนเกี่ยวลงด้วย โอ้คาราเต้แขนงนี้เข้าปุ๊บแล้วออกเร็วคล้ายๆคาราเต้โดนะ มีความคล้ายอยู่แต่ว่า ต้องอู้ย แม่นยำดีนะ ต่อยแม่นดี front kick อู้เตะสลับ ปึ้งปึ้ง อือหือ ร้ายร้ายร้าย อืมอืมลอดกาด คนนี้อะไรอ่ะ ชื่อยาวมากครับแต่มีเคนโปคาราเต้อยู่ข้างหลัง ไป ใครเป็นนักคาราเต้ เสริมหน่อย จะได้เป็นความรู้กัน อู้หูถีบ สวิง ถีบถีบเข้าเป้านะครับพวกเขาถีบค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เตะแม่นยำนะครับเพราะว่า คาราเต้เนี่ยเน้นความแม่นยำอยู่แล้ว เนี่ยครับ โอ้โห หนักหน่วงมากครับ หลับอะโดนแต่ละทีอะ ถีบอุ้ย นักสู้ MMA โดยมากแล้วอึดนะครับแต่ว่ามันต้องเตะหนักจริงๆอ่ะมันถึงจะหลับแบบนี้ได้ ปังปัง คนนี้ร้าย ผมเคยดูเขาแวบๆคนนี้ร้ายนักคาราเต้คนนี้ ดู step step back kick โอ้มึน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 เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย กรรมการต้องช่วยครับ ดู แต่ละท่าของเขากับคำนับ
ในหลายประเทศใช้ศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลาย อย่างแม้แต่คาราเต้เอง บางครั้งเคียวคุชินปะทะคาราเต้โด บางครั้งคาราเต้แขนงนี้ปะทะกับคาราเต้แขนงหนึ่ง มันเกิดความหลากหลาย บางคนชอบการจับทุ่มมากกว่าก็ฝึกยูโด บางคนชอบ wrestling บางคนก็ใช้ boxing ในประเทศไหนก็ตามที่มีความหลากหลายแบบนี้เกิดขึ้น พวกเขามักจะมีนักสู้ตัวฉกาจที่มีค่าตัวหลักสิบล้านขึ้นไปร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ในประเทศใดก็ตามที่มักจะไม่เปิดรับความหลากหลาย สังเกตดูประเทศนั้นมักไม่มีนักสู้คนไหนเลยที่มีค่าตัวสิบล้านขึ้น หรือมีก็จำนวนน้อยมากๆ ยิ่งร้อยล้านขึ้นไม่มีเลย แต่โชคดีครับประเทศเราคนรุ่นใหม่ มีหัวก้าวหน้าและเปิดรับกว้างขวาง และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม